สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้พบปะเจอกันกับสาวดำพารวยกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะอากาศ ดีมากเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สาวดำก็ เมื่อคืนนี้สาวดำฝันนะคะ ก็เลยว่าเอ๊ะ แต่ฝันติดกัน2 คืนละ <laughs> ฝันว่าได้ไปอาบน้ำ ก็เลยไม่รู้ว่าจะตีเป็นเลขอะไร <laughs> เลยเล่าให้แฟนคลับฟังนะคะ ฝันว่าได้ไปอาบน้ำ2 คืนติดกันละ นะคะ ก็ ตีไม่เป็นค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่าอายุสาวดำงวดที่แล้วที่ว่าฝันว่าคนในหมู่บ้านเขามาถาม สาวดำว่าทะเบียนรถอะไรอายุเท่าไหร่นะคะก็ บอกเขาไปตามนั้นแหละมันก็ออกจริงๆนะคะ5665เนาะ ทีนี้ก็ฝันแบบนี้คือฝันใน2 วันติดกันก็เลยมาเล่าให้แฟนคลับฟังนะคะ ค่ะ ทีนี้สาวดำก็จะมาบอกตัวเลขนะคะตัวเลขที่ได้มาจากป้าสวยนะคะ ของป้าสวยเพิ่งจะได้มานะคะ ของป้าสวยเพิ่งจะได้มาสาวดำก็จะ ให้แฟนคลับดูนะคะ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสาวดำต้องไปนั่นให้ใหม่ นะคะเลขของป้าสวย10 40 30 7 07 13 14 17นะคะ01 40 30 70 13 14 17ค่ะ ของป้าสวยนะคะเดี๋ยวสาวดำก็จะไปหาออกไปที่สวนทำไปหาน้องหนามเตยนะคะ ไปหาน้องหนามเตยเพื่อที่น้องหนามเตยจะได้เป็น <laughs> เป็นแอดมินให้สาวดำนะคะน้องหนามเตย ก็สาวดำจะฝึกเขานะคะจะฝึกเขาเพื่อที่จะให้เขาหัดทำคลิปทำอะไรต่อ นะคะคือจะให้เขาทำ จะฝึกเขาให้เป็นนะคะเพื่อที่เขาจะได้มีรายได้ จากแฟนคลับนะคะที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำและน้องหนามเตยด้วยนะคะ เขาจะได้ตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสืออยากเป็นหมอนะคะ ทีนี้ใบนี้เป็นของอาจารย์บุญช่วยนะคะ อาจารย์บุญช่วยแฟนคลับก็จำได้เป็นประจำเนาะเพิ่นให้ทุกงวดเนาะ อาจารย์บุญช่วยให้มาที่36 71 41 32 42 46 45 35 31ของอาจารย์บุญช่วยนะคะให้มางวดนี้นะคะ10เท่าไหร่ตัวนี่9ตัวค่ะ ของอาจารย์บุญช่วยให้มา36 35 42 71 31 46 14 45 32นะคะแล้วเดี๋ยววันนี้สาวดำจะออกไปที่สวนธรรม ไปหาน้องหนามเตยนะคะให้น้องหนามเตยเป็นคนอ่านนะคะ วันนี้วันที่27วันนี้นะคะสาวดำจะลงเลขของแม่ย่าไพลีนะคะ วันนี้27ก็ต้องลงคืนนี้แหละค่ะ เพราะว่าสาวดำไม่กล้าผิดคำสัญญากับท่านนะคะ ค่ะแล้วเลขแม่ย่าไพแก้วนะคะแม่ย่าไพแก้วท่านมาให้เองเลยนะคะท่านมาให้เองเลยมาบอก อาจารย์เองเลยนะคะแม่ย่าไพแก้ว นะคะแม่ย่าไพแก้วพ่อปู่พุทธชงท่านอยู่ด้วยกันนะคะแต่ว่าพ่อปู่พุทธชงได้ให้มาแล้วนั่นก็คือ779ล่าง79นะคะ ของแม่ย่าไพแก้วให้มาที่784ท่านผู้ชมให้มา3วันแล้วนะสาวดำอ่านทุกวันนะ ค่ะให้มา784นะคะ ทีนี้ เป็นเลขชุดของสาวดำนะคะก็จะเป็นที่สาวดำบอกท่านแล้วเนาะไม่รู้ท่าน นั่นไหมเดี๋ยวสาวดำทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ607 709 781 703 089 189 186 193 689 639นะคะของสาวดำนะคะ ทีนี้พ่อปู่ ศรีสุโธของเรานะคะพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้มาแล้วนะคะ ท่านให้มาแล้วพ่อปู่ศรีสุโธให้มาที่802ค่ะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้สาวดำอ่านเป็น082นะแต่ก็ตัวเดียวกันละค่ะ นะคะเพราะว่า <laughs> สาวดำ จดไว้แล้วเนี่ยนะคะหาเจอแล้วแต่ว่าจำได้ว่ามี8มี0มี2นะแต่ทีนี้ มาดูเมื่อคืนนี้อ้าวเป็น802มันก็ตัวเดียวกันละค่ะท่านผู้ชมนะคะ802นะคะ พ่อปู่ศรีสุโธ802ท่านผู้ชม แล้วก็ใหญ่9นะคะใหญ่9 6 2 4 9 2 4 082นะคะเลขรู้สึกว่าจะเหมือนกันหลายตัวไอ้สำหรับ802เนี่ยนะคะ แล้วเลขของพ่อปู่สวาซอค่ะ เลขของพ่อปู่สวาซอ821ค่ะท่านผู้ชม นะคะ821ค่ะวันนี้สาวดำจะ ไลฟ์สดกับน้องหนามเตยและให้น้องหนามเตยเป็นคนหัดพูดหัดคุยหัดบอกกับแฟนคลับเลขน้องหนามเตยกับเลขน้องฟ้าใส วันนี้เขาก็จะมาเขียนให้นะคะ ก็ตามดูนะคะของเด็กสองคนนี้นะคะเป็นผู้ที่มีเซนส์นะคะน้องหนามเตยกับน้องฟ้าใสเนี่ยนะคะ อันนี้เลขพ่อปู่พุทธชง779ล่าง79เลขพ่อปู่ นาชิน076ล่าง06นะคะ ทีนี้เลขของสายบุญเชียงใหม่นะคะ สายบุญเชียงใหม่70 73 71 31 03 10นะคะเลขสายบุญเชียงใหม่นะคะ สาวดำก็จะเขียนไว้นะคะเขียนไว้เพื่อ ของทุกคน ทีนี้สาวดำก็จะได้รู้ว่ามันมีกี่คนที่ให้มานะคะคนละที่ให้มามีใครบ้าง ของยายกูลยังไม่ได้นะคะแล้วก็ของแม่ล้วน ของ ลุงหาที่สมปองยังไม่ได้นะคะเดี๋ยววันนี้สาวดำจะ จัดให้ท่านนะคะอย่าลืมนะคะนี่สายบุญเชียงใหม่นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน ทีนี้ของ นาคน้อยนะคะ โอ้ยังเหลือน้องกุมารทองยังไม่ได้เนาะ นาคน้อยให้มานะคะ614ล่าง57นะคะของนาคน้อยจ้า ทีนี้มาเป็นสูตรของสาวดำนะคะ สูตรของสาวดำที่ว่า จะให้แฟนคลับ15ตัวนะ แต่ว่าทำสูตรให้ อันไหนนะมันสาวดำก็งงนะมัน อ๋ออันนี้ไปคัดออกมา แฟนคลับลองไอ้นั่นดูนะคะลอง นี่นะคะสูตรของสาวดำแต่ว่าเขียนแบบนี้ไปแล้ว <laughs> นี่มันลายนะคะเดี๋ยวสาวดำบอกให้เลยนะคะ971 902 903 208 279 089 103 107 273 218นี่ทั้งหมด10หางด้วยกันนะคะ อันนี้สูตรของสาวดำนะคะเดี๋ยวสาวดำจะไป ให้ท่านดูกับน้องหนามเตยนะคะตอนนี้สาวดำก็จะไลฟ์ คือจะบอกแฟนคลับก่อนตอนเช้านี้ก็คือ917 902 903นะคะ208 279นะคะ แล้วก็0 089 103 107นะคะ มาแล้ว273 218นะคะท่านผู้ชมค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของเรานะคะ ดวงบุญวาสนาของเราท่านชอบตัวไหนท่านจดนั่นไว้นะคะ ค่ะ แต่สาวดำมั่นใจว่างวดนี้น่าจะเข้า3ตัวนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าของใครนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าของพ่อปู่แม่ย่าคนไหนหรือจะเข้าของสูตรสาวดำสาวดำก็ไม่ทราบได้นะคะ แต่มีความรู้สึกในว่า จะเข้า3ตัวนะคะช่องสาวดำงวดนี้นะนะคะมีความนั่นอย่างนั้นนะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็มีไม่ลอตเตอรี่เดี๋ยวดูลอตเตอรี่แป๊บนึง อ่ะ ลูกมีศูนย์ ไอ้นั่นไม่รู้มี082หรือ028มีไหม มีเลข028 082มีไหม เดี๋ยวนะคะสาวดำลงไปแป๊บเดียว ลงไปเอาดูแป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชม สาวดำไปหาเลข นะคะ